รู้สึกแบบจากที่ดูแบบเพลียๆดูเหมือนคนนอนน้อยตอนนี้ก็ดูสุขภาพดีเหมือนคนนอน10 ชั่วโมงค่ะ <laughs>
เคสวันนี้เนาะจะมาเติมตรงหน้าแก้มกันเนาะถ้ามาดูใกล้ๆนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยใต้ตาหน้าแก้มเนี่ยไม่มีมิติเนี่ยก็หนึ่งเป็นร่องนิดนึงวันนี้เรามาเติมเป็นแก้มส้มนะครับถ้าเติมแก้มส้มเนี่ยจะทำให้หน้าดูเด็กขึ้น นี้เป็นหลังทำครึ่งหนึ่งเนาะจะเห็นได้ว่าเนี่ยด้านนี้ดูมีมิติมากขึ้นพอหน้ามันดูมีมิติมากขึ้นอ่ะแสงมันก็ตกกระทบเนาะทำให้หน้ามันดูแบบดูสว่างมากขึ้นถ้าเห็นสังเกตนะครับตรงนี้จะดูมืดๆเนาะอันนี้ดูสว่างขึ้นนะครับดูเหมือนแบบคนที่แบบนอนพอสุขภาพดีประมาณนั้น
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ คุณหมอนัทก็สาขาทองหล่อทุกวันพุธนะคะเช็คคิวกับทางเพจน้องแอดมินได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นทาง LINE แอดของทางคลินิกก็ได้นะคะ คุณหมอมือเบาหล่อด้วยค่ะ confirm